พี่น้องมื้อนี้กะลุงพันธุ์พาเมียไปหาหน่อไม้พี่น้องป๊าดโถ่ก็ว่าเลยเนาะข้าวนาลุงพันธุ์ลุงพันธุ์เจ้าใส่ปุ๋ยหยังข้าวนาเจ้านี่คืองามแท้
ใส่ปุ๋ยกาหัวงัวคันไถสี่ตีน
โอ้สร้างว่าเฉพาะจะงามมะลิอันนี้
ปุ๋ยธรรมชาติพี่น้อง
ใครเคยมีปุ๋ยคือลุงพันธุ์บ่พี่น้องปุ๋ยสี่ตีน อุ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเข้ากันจะมันงามมาเบิ่ง
ว้าย ปุ๋ยงัวเนาะ
มาเบิ่งดูพี่น้อง ลุงพันธุ์บ่ได้มีเคมีพี่น้องอันนี้คือปุ๋ยสี่ตีนงามขนาด คือปุ๋ยขี้งัวขี้ควายพี่น้อง บ่ได้ใส่เคมีปุ๋ยธรรมศาสตร์อุ้ยมาเลยนี่เฮ้ย มานมึงแล้วจะเบิ่งดู มันกำลังกลมนี่ โอ้ยคัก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 เขางามเขางามพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวไหม้ปลามันจังหน่อยเนาะ ข้าวไหม้ปลามันเพิ่นว่า แม่นบ่เฮ้ยเขาว่าว่าผัวใหม่เมียใหม่ก็คือข้าวไหม้ปลามันมันมันอหลีบ่
มันชุดชุด
อุ้ย โอ้ย อ้าวโธ่ งามเขางาม มาพี่มาพี่เลาะ เสียงัวเนาะเนาะ ไปไปพี่น้องไปไปเบิ่งงัวแล้วจังจังเข้าป่าหน่อไม้น้ำกันไป